ฝึกขับรถ อี พี ที่สองครับ
เดี๋ยวปรับเป็นปรับเบาะก่อน
ปรับบอกให้ ขายังไงขาถึงไหม
ถึง
ถึงไหมปรับดีๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวอีก
รัดเข็มขัดนิรภัย ขับรถ อันดับแรกคือรัดเข็มขัดนิรภัยนะครับ เพื่อความปลอดภัย รัดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้ง
คุณก็รัดด้วย
ผมไม่รัดหรอก
ทำไม
เรามาทำความเข้าใจกับเกียร์รถก่อนนะครับ
อะไรจะถามมาไหน
ใส่ไปตัวตัว P ครับ ตัว P คืออะไรครับ
P คือจอสนิท
โอเคตัว R ครับ เหยียบเบรกด้วย
เหยียบแล้ว
ตัว R คือ
ตัวถอยหลัง
ตัว R ถอยหลังตัว N
ตัวโอ้ย ตัว N เอ่อเกียร์ว่างใช่ไหม
ตัว N ว่าง
N ว่างแล้วก็ D ไป
D ไป
อันนี้ D
เออใส่ไป N เหมือนเดิม N เหมือนเดิม เออเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอันไหน
เลี้ยวซ้ายอันนี้เลี้ยวขวา โอเค อันนี้เลี้ยวซ้าย
อืม
อันนี้เลี้ยวขวา
อืม
เสร็จ
ฉุกเฉิน
อันนี้
อืม ไปฉุกเฉินนะครับ หัดขับรถก็ตกไปเปิดไฟฉุกเฉินไว้นะครับผม
วันนี้จะกินฝุ่นไหล
อันไหนเบรก
นี่ที่เหยียบอยู่เบรกอะ
ใช้ขาเดียว
แค่ขาเดียวไง
ขาไหน
นี่ขาขวา
ขาขวาขาเดียวอันไหนคันเร่ง
แล้วเร่งอยู่ฝั่งนี้
เหยียบดูดิ คันเร่ง
นี่คันเร่ง
อืมเหยียบดู เออ อันไหนเบรก
อันนี้เบรกอันนี้คันเร่ง
อืมขาเดียวขับขาเดียวพอ โอเค ไป เหยียบเบรกใส่ตัวดี
ใส่ตัวดีก่อนเหรอ
มาปลดเบรกมือ
ปลดยากอะวันนี้
ดึงขึ้นงัดบีบแล้วก็งัดขึ้นเออนั่นแหละ
แล้วก็ใส่ตัวดี
ตัวดีค่อยๆปล่อย เบรกไปเรื่อยๆปล่อยมันไหลไปก่อน เออค่อยเติมคันเร่งเอา
วันนี้คงไม่มีคนเยอะหรอก
กระจกสามบานนี่ ต้องมองทุกอันนะ
รู้แล้ว
มองรถ
เดินก็อย่าบังเขาเด้อ
เบาเบาเบาเบรก ตีไปเลี้ยวขวาดิ เบรกเบรกเออ ค่อยเลี้ยวไป เบรกเบรกแล้วก็เลี้ยว เออเบรกแล้วก็เลี้ยวเออนั่นแหละ นั่นแหละไปคืนพวงมาลัย
ไปกันนู่นเดี๋ยวนะ
นั่นแหละ
ฉันจะกินฟุตบาทเปล่า
ไปขับไปเรื่อยๆนั่นแหละ ขับเลนตัวเอง นั่นแหละขับตรงไป เออตรงอย่างเดียว ห้ามออกจากเส้นก็พอ ซ้ายมาหน่อยอย่าออกจากเส้นดำเห็นไหม เบาไม่ต้องไวค่อยเติมคันเร่งไป ไป
มาแล้วมาแล้ว ก่อนไปก่อน
เออ เออรถมาก็เบรก ค่อยไปก็ได้ไปค่อยๆไป หักออกอีก
ทำไมมีอะไรอ่ะ กันนู่น
ไปตรงไปไปขับไป ขับไป ขับไป เออตรงนั้นแล้วก็เลี้ยวซ้ายมองรถ มองรถขวา เลี้ยวซ้ายมองรถขวา มองรถซ้ายด้วยค่อยๆออก เบรกก่อนหันมาพวงมาลัยอ่ะเลี้ยวมาหักมา
หักมาหมดเลยใช่ไหม
หักก็เบรกด้วยอย่าเพิ่งไปอย่างนั้นเห็นไหม
รู้แล้ว
โอ้อันนั้นก่อน ปล่อยให้รถไหลไปแล้วก็
กลับ
ไปวะขับอะไรช้าเถอะ
นั่นพอขับช้าก็บอกว่าช้าพอขับเร็วก็บอกว่าเร็ว เป็นบายกัน ถึงทางเลี้ยวไหมเนี่ย
มาเขาแสะเอฟซ้ายมานิดนึง เออเลี้ยวไป เดี๋ยวไปเลี้ยวซ้ายไป เบรก หักมาเบรกแล้วก็เลี้ยว เออค่อยๆปล่อยไปนั่นแหละ
ตกไหมเนี่ย
เบรกแล้วก็ปล่อย เออเบรกหักมา คืนค่อยๆคืน คืนไม่ไหวนั่นแหละ
โอ้ยทางนี้ไม่มีรถแล้ว
ไป เปิดไฟฉุกเฉินไว้ เขา รู้อยู่หรอก ไปไม่ต้องเร็ว แค่นี้แหละ
รู้ไหมคะขับตรงเพราะอะไรขอดูเส้นถนน
เออมองทางด้วย นั่นแหละ เบาๆเบาๆ มาเลี้ยวมาค่อยๆเลี้ยว เบรก หักมาหมด ก็คืนทีนี้ เติมคันเร่งไป นะ เดี๋ยวมานี่ ไปวะ รถมาวะ เออให้เข้าไปก่อน ไปออกมาฝั่งขวาหน่อย ดูเขาเลี้ยวได้ไหมนั่น ตัวเองก็ชินแล้ว
เอาเขาเซียนแล้วเนาะ
ไป เลี้ยว
หักเลยใช่ไหมหรือว่าไง
หักอะไรรถมันยังมันมันผ่านนี่เลยหักมา ค่อยหักห้ามรถเลี้ยวยังไงก็ได้ห้ามรถเลยไปเลนเขาอะ คืน
เห็นไหม มันต้องเลี้ยวก่อนแล้วค่อยหัก
เลี้ยว
ไม่อยู่หรอกไม่หรอก มันมีหญ้ามันก็เลยถนนเหมือนเดิมเลยมันก็ชนนั่นแหละ
ก็เลี้ยวเลยเบรก ไป คืน คืนแล้วก็เดี๋ยว
ก็เหยียบคันเร่ง
โอ้พวงมาลัยก็ไม่หัดหันกลับมาคืนหันเลี้ยวปุ๊บปุ๊บ ลงไป ใช้กระดาษปิวนะมั้ง ไปเราค่อยหัด เบรกค่อยเบรก ไปไปเลี้ยวอย่าง เออไป ค่อยเลี้ยวเออเบรกนี่แหละ หักมาเบรกแล้วก็หัก เออ หักมานั่นแหละค่อยๆกลับทีทีนี้กลับเออ กลับเออนั่นแหละนั่นแหละ ก็พยายามให้มันออกฝั่งนู้น ไป ไปไม่มีรถมันต้องหักแอบมาฝั่งนี้เรียงออก ไม้มันขูดรถ เออนั่นแหละไป นั่นไม่ได้ขับง่ายๆนะรถ ไปครับไป จะแอบมาในฟุตบาทใช่ไหมเนี่ย เบรกค่อยเลี้ยวไปไม่มีรถเลี้ยวไปเลย หักเลย หักไปเลย คืน ไป เออ แค่นั้นเอง เขารู้อยู่ แอบเออเข้าไปแล้วไปครับไป ครับไม่ต้องกลัวเขาชนเราเขียนมาแล้ว รถสวนมาแค่เบรก ชะลอรถแค่นั้นเอง เลี้ยวเออหักมา เบรกแล้วก็หัก เออค่อยๆคืนทีนี้รถมันผ่านแล้วก็คืน